เราร่วมนับถอยหลังพร้อมๆกันครับ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ตอนนี้เริ่มจุดนะครับในงานมหัศจรรย์มุกดาหาร 3 พิภพนะครับมิราเคิลมุกดาหารนะครับ ชมผู้ทั้งหมด 1,234 ดวงครับ
Really good. Finish. That was really good. หมดแล้วครับ3 นาที
อ๋อหมดเลยใช่ไหมคะ
แบตหมดพอดี
หมดหรือยังครับ โอ้ ขอ
ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม